สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะรวมเนื้อหาการรีวิวลำโพงซับเบสยอดนิยมนะครับก็คือ DM แปด นิ้ว พร้อมตู้ซับนะครับทั้งการแนะนำสเปคลำโพงและก็ทดสอบประกอบลงตู้ และเนื้อหาคลิปที่สองนะฮะจะเป็นการทดสอบแอมป์จิ๋วตัวแรงนะฮะทั้ง Step Up Boost Converter และก็แอมป์จิ๋ว ZK หกศูนย์ศูนย์สอง พร้อมทดสอบวัดกระแสและแรงดันให้ดูนะครับถือว่าเป็นการรวมเนื้อหาการรีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับเผื่อท่านผู้ชมนัก DIY มือใหม่นะฮะที่พลาดคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ดูคลิปนี้ยาวๆกันได้เลยนะครับ วิวทดสอบการใช้งานลำโพงซับวูเฟอร์ขนาด แปด นิ้วของแบรนด์ DM High Power นะฮะก็ถือว่าเป็นลำโพงซับเบสแบรนด์ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับราคาก็ไม่ถูกไม่แพงนะฮะก็ถือว่าจับต้องได้นะครับผมสั่งมาเป็นแบบแพ็คคู่นะฮะก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ตัวลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพงขอบโดนัทโตนะฮะเป็นโครงหล่อแม่เหล็กสองชั้นเนื้อหาในคลิปนี้ผมจะแนะนำรายละเอียดและก็สเปคของตัวลำโพงนะครับและท้ายคลิปจะทดสอบการใช้งานฟังเสียงกันดูนะฮะ
กลับมาดูเนื้อหาแรกนะฮะจะแนะนำตัวดอกและก็งานประกอบนะครับสำหรับจุดเด่นของตัวดอกนะฮะจะมีขอบขนาดใหญ่นะฮะหรือว่าที่เรียกว่าขอบโดนัทโตนะครับการยึดระหว่างขอบกับหน้าดอกเนี่ยจะเป็นการเย็บสองชั้นนะครับไม่ได้ทากาวอย่างเดียว
ผมมองว่าการยึดแบบนี้ก็ถือว่าแน่นหนาดีนะครับดีกว่าที่จะติดกาวมาอย่างเดียว ตัวหมวกของลำโพงจะสกรีนโลโก้ของแบรนด์เขานะฮะ DM High Power สีม่วงนะในส่วนของขอบลำโพงนะฮะก็จะมีฟองน้ำชีนกาวหน้าเดียวนะฮะแปะทับตัวขอบของลำโพงอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าการวางตำแหน่งของการยึดน็อตก็ตรงกับรูของเขาอยู่นะฮะต่อของไว้คอยจะไม่ใช่แบบอัดกรีนะฮะจะเป็นแบบ
ครับ และขั้ว
connector lock นะครับ ส่วนของโครงของตัวลำโพงจะเป็น เหล็กชุบสีดำนะครับ นะฮะก็ดูดีนะครับแต่ในส่วนของการประกอบนะครับจะเห็นรอยกาวในส่วนของแม่เหล็กนะครับก็ถือว่าประกอบ ในส่วนของกาวเลอะไปหน่อยนะฮะ ด้านหลังของตัว ชีนแม่เหล็กนะครับก็จะเป็นโลโก้ของเขานะครับนะฮะก็จะระบุโมเดลนะครับ DM แปดศูนย์ศูนย์ บี นะครับ เป็นสติกเกอร์นะฮะก็อยากจะโชว์หลังดอกก็ ก็ถือว่าได้นะครับอาจจะแปะมา เหลื่อมนิดนึงนะครับนี่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับให้ดูของจริงเลยนะฮะ ก็จะมีบาร์โค้ดนะครับแปะอยู่ข้างดอกนะฮะเดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้ก็ ในส่วนของการประกอบนะครับก็จะไม่เห็นรอยกาวเลอะนะฮะ ก็สั่งมาสองตัวนะครับ เจอตัวหนึ่งนะฮะนี่นะครับ ครับสำหรับภาพรวมของตัวดอกก็ถือว่าสวยงามนะฮะต่อไปรายละเอียดสเปคของดอกลำโพงรุ่น ดี เอ็ม แปดศูนย์ศูนย์ บี โครงหล่อ ขนาดของแม่เหล็กเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล หนา ยี่สิบ มิล เป็นแบบแม่เหล็กสองชั้นนะครับลำโพงเป็นแบบไว้คู่นะฮะขนาดของไว้คอยจะอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะครับ ค่าอิมพีแดนซ์หรือว่าค่าโอห์มของแต่ละไว้อยู่ที่ สี่ โอห์มนะฮะลำโพงดอกนี้นะฮะจะทนกำลังวัตต์สูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะฮะต่อไว้หนึ่งคู่นะครับ ถ้าเราแบ่งแต่ละไว้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับลำโพงตอบสนองความถี่อยู่ที่ สี่สิบห้า เฮิรตซ์ถึง หกสิบห้า กิโลเฮิรตซ์นะฮะ แล้วก็ค่าความไวหรือว่าค่า sensitivity อยู่ที่ เก้าสิบห้า เดซิเบลครับต่อไปมาดูค่า dimension นะฮะความสูงของดอกซับเนี่ยวัดจากขอบโดนัทจนถึงชีนแม่เหล็กด้านหลังจะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับความลึกของการติดตั้งหรือว่าเราวัดจากขอบเนี่ยลงไปหาตูดแม่เหล็กเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะครับสุดท้ายนะฮะขนาดน้ำหนักของตัวดอกจะอยู่ที่ สี่จุดแปด กิโลกรัมนะครับ ครับต่อไปก็ทำการ ต่อสายเตรียมประกอบลงตู้นะครับ การทดสอบในคลิปนี้ผมจะทำการขนานไว้ทั้งสองดอก การขนานแบบนี้นะฮะค่าอิมพีแดนซ์รวมหรือว่าค่าโอห์มของดอกลำโพงเนี่ยจะอยู่ที่ สอง โอห์มนะฮะ สำหรับการต่อใช้งานเราก็จะต้องดูด้วยนะครับว่า power ของเราเนี่ยขับโหลดต่ำสุดได้ที่ สอง โอห์มหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่า power หรือแอมป์จิ๋วที่เรานำมาทดสอบขับโหลดต่ำสุดที่ สี่ โอห์มเราก็ต้องต่อแค่ไว้เดียวนะฮะ แต่การทดสอบในคลิปนี้ผม ใช้ power ที่ขับโหลดต่ำสุดได้อยู่ที่ สอง โอห์มนะฮะ ผมก็เลยทำการต่อขนานไว้นะครับ ให้ค่าอิมพีแดนซ์รวมอยู่ที่ สอง โอห์มนะครับนำลำโพงที่ต่อสายเสร็จแล้วนะครับ มาประกอบลงตู้ลำโพงซับเบสที่เตรียมไว้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นซับเบสคู่นะครับ ที่ใช้กับในส่วนของเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะ เสร็จแล้วฮะสำหรับการประกอบลำโพงลงตู้ เดี๋ยวต่อไปเข้ามาดูอุปกรณ์นะครับ ว่าผมจะใช้ power ตัวไหนในการขับนะครับสำหรับลำโพงคู่นี้ แอมป์จิ๋วบอร์ดหลักใช้ขับกลางแหลมจะเป็น ZK เอส ที สองหนึ่งสาม จี ปรับไฟจาก ยี่สิบสี่ โวลต์ขึ้นเป็น สามสิบหก โวลต์นะฮะ ซึ่งชุดนี้ผมจะแยกต่างหากนะฮะเพื่อการจ่ายไฟที่เพียงพอนะครับ ขับกลางแหลมก็ต่างหากนะครับอีกชุดหนึ่ง และซับวูเฟอร์ผมจะใช้ ZK หกศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ใช้ switching อีกตัวหนึ่งนะครับ มาผ่าน Step Up Boost Converter นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ก็คือ พี ดับเบิลยู หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ปรับไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สี่สิบแปด โวลต์นะฮะ มาเลี้ยงแอมป์ขับซับสำหรับคลิปนี้ผมจะเน้นการต่อวงจรเพื่อที่จะให้ขับลำโพงได้เต็มประสิทธิภาพนะฮะ นั่นก็คือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์อัดเต็มๆนะครับ ในส่วนวงจรการต่อใช้งานเดี๋ยวผมจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ถือว่าเป็นการรีวิว Step Up Boost Converter ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำการรีวิวทดสอบให้เพื่อนท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
Chasing the beat till the break of day. Shadows merge where the colors collide. Heartbeat sinks to the sound deep inside. Laser beams carve the air with heat. We're lost in a rhythm that never retreats. Flashing lights, they call me near. Heartbeat racing, drowning fear. Shadows dance across the night. Electric pulses take to flight. Feet are moving to
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบลำโพงซับเบสแปดนิ้วโครงหล่อไว้คู่นะครับของแบรนด์ ดี เอ็ม High Power นะฮะก็ถือว่าให้เสียงเบสที่หนักแน่นนะครับ ไม่มีเสียงเคกไว้เบียดอะไรเลยนะฮะถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับสายจัดหนักจัดเต็มนะครับสายโหดนะฮะลำโพงคู่นี้นะครับหรือว่าลำโพงดอกนี้จัดได้เต็มแน่นอนนะฮะสำหรับ power amp ที่ทดสอบนะฮะก็คือ ZK หกศูนย์ศูนย์สอง นะฮะถ้าเกิดว่าเรามีภาคจ่ายไฟที่เพียงพอนะครับอัดได้เต็มที่เลยนะครับไม่ผิดสำหรับเพื่อนๆนัก DIY นะที่กำลังมองหาลำโพงซับเบสไปประกอบลงตู้ลำโพง DIY นะครับจะเป็นซับเดี่ยวหรือว่าซับคู่นะครับลำโพงดอกนี้นะถือว่าตอบโจทย์นะฮะสำหรับลำโพงชุดนี้
Cause you know we got to get it wrong. Mary J is in the spot tonight.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดีแอดมินได้สั่งวัตต์มิเตอร์ตัวใหม่ มาแทนตัวเดิมนะฮะที่ใช้อยู่ ซึ่งจากคลิปรีวิวแอมป์จิ๋วก่อนหน้านี้นะฮะที่ไม่ได้เก็บค่ากระแสให้ท่านผู้ชมได้เป็นข้อมูลนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะนำมาทดสอบกับแอมป์จิ๋วแล้วก็ step up ตัวใหม่นะครับ ผมจะนำมาวัดกระแสนะครับ แล้วก็วัดกำลังวัตต์นะครับ จากแหล่งจ่ายไฟที่เป็น Switching Power Supply สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็จะมาผ่าน Step Up Boost Converter นะครับ พี ดับเบิลยู หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ ปรับไฟเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ มาเลี้ยงแอมป์ขับซับ ZK หกศูนย์ศูนย์สอง นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะขับลำโพงซับเบส แปด นิ้วคู่นะครับ ผมต่อที่ สอง โอห์มนะฮะ ผมจะเน้นในการเก็บข้อมูลการดึงกระแสของแอมป์จิ๋วแล้วก็บอร์ด step up นะครับ ก็คือ ZK หกศูนย์สอง เนี่ยเขาจะดึงกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เวลาอัดหนักๆนะฮะ แล้วก็มาดูการจ่ายกระแสของตัว step up นะครับ พี ดับเบิลยู หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลองอัดหนักๆ แล้วก็เก็บค่ากระแส และ Switching Power Supply ที่ใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นตัว สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด แอมป์ตัวนี้นะฮะกำลัง output หรือว่า power output อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ max นะครับ แต่ที่ระบุวัตต์สูงๆเนี่ยบางทีไปใช้งานอาจจะตัดก็ได้นะครับ ผมก็เลยจะมาทดสอบให้ดูนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนนัก DIY นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ สอง บอร์ดนี้นะครับ เป็นแอมป์ตัวแรงแล้วก็ step up ตัวสูงเหมือนกันนะฮะ ก็คือตามสเปคนี่สามารถที่จะจ่ายกระแสได้ถึง ห้าสิบ แอมป์นะครับ และก็จะเก็บค่าอุณหภูมินะครับ โดยการวัดอุณหภูมิให้ดูนะครับ ในส่วนของแอมป์หลักเนี่ยผมจะแยกต่างหากนะฮะ ผมใช้ ZK เอช ที สองหนึ่งสาม จี นะครับ จ่ายไฟต่างหากนะครับ ผมจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตอนนี้ก็ทำการต่อสายอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็คือไฟออกจาก switching นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ มาผ่าน step up นะครับ เพิ่มไฟขึ้นเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ มาจ่ายให้กับแอมป์จิ๋ว ZK หกศูนย์สอง ลำโพงซับเบส แปด นิ้วคู่ต่อที่ สอง โอห์มนะครับ แต่ละตัว และแอมป์หลักเนี่ยผมจะขับเฉพาะกลางแหลมเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะมาทดสอบตัวแอมป์ขับซับโดยตรงเลย ทำการ on switch นะครับ แอมป์ขับซับนะครับ ค่อยๆทดสอบเปิดเพลงนะ ผมก็จะทำการวัดแล้วก็เก็บค่ามาให้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนนัก DIY นะครับ ตอนนี้กระแสที่ไหลในวงจรเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า แอมป์นะครับ นี่นะฮะ พอเข้าสู่เพลงที่สองนะฮะ กระแสก็จะเริ่มขยับขึ้นนะครับ อยู่ที่ สอง แอมป์ สาม แอมป์ขึ้นแล้วนะฮะ ผมจะตัดเพลงเป็นช่วงๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แปด แอมป์แล้วนะฮะ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น สิบจุดสามเจ็ด แอมป์แล้วนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะผมจะอัดหนักๆเลยนะครับอาจจะได้ความดังและก็ความแรงนะฮะแต่ว่าเสียงอาจจะไม่นุ่มนะครับผมอยากจะลองว่ามันจะดึงกระแสเท่าไหร่นะครับ ครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปนะครับจากการทดสอบนะฮะกระแสที่วัดได้สูงสุดนะครับอัดหนักๆเลยกระแส peak อยู่ที่ สิบหกจุดหกสาม แอมป์นะครับกระแสตัวนี้อยู่ก่อนเข้า step up นะฮะแต่ว่ากระแสที่ไหลในวงจรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สิบหกจุดหกสาม แอมป์และแรงดันที่ปรับไว้ตรง step up นะครับก็ไม่ตกนะฮะก็อยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์เหมือนเดิมนะครับอุณหภูมิที่เจอสูงสุดอยู่ที่ step up boost converter นะฮะอยู่ตรงขดลวดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้า องศารองลงมาก็คือ capacitor step up นะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า องศา และแผ่นระบายความร้อนของ step up นะครับ สี่สิบเอ็ด องศา ต่อไปอุณหภูมิแอมป์ขับ sub หกศูนย์สอง นะครับตรงพัดลมระบายความร้อนจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศา และคอยขดลวด output นะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศา และขั้วจุดต่อลำโพงนะครับอยู่ที่ สี่สิบสองจุดหก องศา ครับสำหรับข้อมูลจากการทดสอบนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะวัดในส่วนของกระแสสูงสุดและก็อุณหภูมิสูงสุดของสองบอร์ดนี้นะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะฮะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆนัก DIY เพื่อที่จะได้ตัดสินใจในการหาอุปกรณ์มาร่วมวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับเราก็ต้องเลือกที่อัตราทนกระแสนะครับเพราะว่ากระแสค่อนข้างจะสูงนะครับและแหล่งจ่ายไฟไม่ว่าจะเป็น switching หรือว่าแบตเตอรี่นะฮะเราก็เลือกกระแสที่เพียงพอนะครับจากที่ผมทดสอบให้ดูนะฮะว่ากินกระแสสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ครับหวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนนัก DIY นะฮะไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ channel jekdiy เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ